สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว เฮ็ดหยังวะติมื้อนี้ มื้อนี้กินบักม่วงน้ำปลาหวาน เพิ่งจะเฮ็ดแล้ว แซ่บๆ แซ่บดีไหม บักม่วงต้นอยู่หน้าบ้าน ที่เห็นดกๆ อะ เจ้าของบ้านฝั่งตรงข้าม เพื่อนบ้าน เขาสอย บักม่วงมันดกหลาย เขาสอย เขาเอามาแบ่ง แก่ดีดี มันกำลังใกล้จะสุกแล้วเนาะ แซ่บมาก ไปเอาน้ำก่อน น้ำไม่เย็นค่ะ แซ่บคัก เปรี้ยวดีดี แซ่บแซ่บ กำลังแซ่บเลย แซ่บมากๆ แต่กินส้มๆ เนาะ กินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเฮ็ดฟันแล้วสิกินบ่ได้ นัดหมอฟันไว้ อีกมื้อสองมื้อ วันไหนวะ วันพุธ มีนัดเฮ็ดฟัน แซ่บแซ่บ ซิมแค่นี้ก่อน แล้วกินข้าวก่อน ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยกินแต่ข้าวเช้า ไปกินข้าวกัน วันนี้กินแกงไตปลากับผัดเปรี้ยวหวาน หอมหอม แล้วตอนแลงสิต้มเส้นขนมจีน กินกับแกงไตปลา อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ นี่ ผมนี่แหม กวาดผม ผมมันหล่น